ส่วนทางด้าน ยี่สิบแปด กันยายนนี้นะครับ การไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือว่า PEA นั้นก็จะมีอายุครบรอบ หกสิบสอง ปี ที่ให้บริการด้านพลังงานและก็ธุรกิจที่เกี่ยวข้องนะครับ ส่วนก้าวต่อไปของ PEA น่าจะเป็นอย่างไรนั้นติดตามจากรายงานพิเศษและผมลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ
ครบรอบ หกสิบสอง ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคหรือ PEA ที่ให้บริการพลังงานไฟฟ้าและธุรกิจที่เกี่ยวเนื่อง ยกระดับคุณภาพชีวิต กระจายการเติบโตทางเศรษฐกิจและสังคมในทุกภูมิภาคด้วยความรับผิดชอบ พัฒนาสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐาน ให้ประชาชนเข้าถึงบริการได้อย่างเท่าเทียม เพื่อประชาชนมีไฟฟ้าใช้ครบทุกครัวเรือนผ่านโครงการต่างๆของ PEA พร้อมพัฒนา PEA Smart Plus Application อำนวยความสะดวกผู้ใช้ไฟ และมุ่งสู่การเป็น Digital and Green Grid ระบบโครงข่ายไฟฟ้าอัจฉริยะที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม สนับสนุนการใช้พลังงานทดแทน และการใช้ยานยนต์ไฟฟ้า โดยตั้งเป้าขยายสถานีอัดประจุไฟฟ้า PEA Volta Charging Station ให้ครอบคลุม เจ็ดสิบห้า จังหวัดทั่วประเทศภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ
ทุกสำนักงานการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคเนี่ยจะติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์นะฮะบนสำนักงาน ซึ่งปีที่แล้วนี่ก็ติดตั้งไปแล้วประมาณ สองร้อย แห่ง ภายในปีหน้าเองก็จะตั้งอีกประมาณ สี่ร้อย กว่าแห่ง เพื่อเป็นต้นแบบให้กับภาคอุตสาหกรรม ภาคครัวเรือนได้ดูว่าถ้าติดตั้งแล้วลดค่าไฟฟ้าได้จริงๆนะครับได้ประมาณสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ผู้ใช้ไฟฟ้าเนี่ยสามารถที่จะ ใช้บริการติดตั้งแผงโซล่าไม่ว่าเป็น solar roof หรือจะเป็น solar floating เนี่ย ในพื้นที่ของตัวเองเนี่ยได้นะฮะแล้วก็เลือกว่าจะให้การไฟฟ้าลงทุน หรือผู้ใช้ไฟจะลงทุนเองก็ได้ โดยการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคพร้อมที่จะบริหารจัดการพลังงานให้ทั้งสองรูปแบบนี้ ซึ่งเป็นประโยชน์ต่อผู้ใช้ไฟและก็สังคมและก็ประเทศชาติด้วยครับผม
โอกาสนี้ PEA ได้จัดสร้างพระรัตนมุนีศรีวโรภาส พระพุทธรูปประจำการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค และจัดกิจกรรม PEA Mini Marathon สองพันยี่สิบสอง วิ่งสนุกทั่วไทยไปได้ทั้งปีกับ ห้า เส้นทาง ห้า จังหวัด พร้อมเปิดตัวน้องหวัดดี มาสคอตน้องใหม่ของ PEA อย่างเป็นทางการอีกด้วย หกสิบสอง ปีการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค มุ่งสู่การเป็น Digital Utility